ว้าว อาหารบ้านเฮาพี่น้อง ผักเผือก เอาผัก มีดอกกระเจียวบ่ร้านนี่ ดอกกระเจียวโลจักบาท
30 จะเลือกเลยจ้า นี่จะเลือกเอาเลย
ซิวแก้ว เอาบ่ เอาไหม ปลาซิวบ้านเฮานะ ถุงละ 100 เนี่ย ปลาซิว ปลาซิวไปหมกเนาะ
70 บาทจ้า
เอาถุงหนึ่ง
นี่ 100 จ้า
ใส่กะต่านี่ เห็นแล้วกะต่าก็ให้ใส่
เลือกเลยจ้า อยากใส่ก็เลือกก็ได้
หน่อไม้สดว่ะ
เอาอันนี้ 350 จ้ะ ใบยะนางมาด้วย
สดงาม
อะไร ใบแมงลัก ใบแมงลัก
อันนี้จักโลเท่าไหร่
โล 300
เอาโลก็เอา
เอา 100 เนาะ
เอาครึ่งโลก็ได้
ครึ่งโล 150
80 จ้า
แม่มดแดงงามบ่ โอ้ ไข่มดแดงงาม ขนาดนี้ครับ ซิว ซิวงาม
ครึ่งโลจ้ะ
นี่เห็ดหยัง เห็ดยูคาบ่
เห็ดขีดละ 30 ขีดละ 80
แมงจีนูน ดอกกระเจียวนะ เจียว
ผสมกันได้ รวมกันได้ ราคาเท่ากัน
มันก็ตาย ดอกกระเจียวนำ <laughs> นี่หน่องัวบ่นี่ หน่องัวโลจักบาท โอ้ ผักหวานงามบ่พี่น้อง ผักหวานโลจักบาท ถุงละ 100 ถุงละ 50 เนาะ ผักหวานไข่มดแดง แกงมดแดงงาม เออ งามงาม อันนี้หมากหยัง หมากกะแลนบ่ ดอกกระเจียว เจียวงาม ดอกกระเจียว เอาบ่ดอกกระเจียว
150 150 เออ
เอาบ่ดอกกระเจียว ขายจังได๋ดอกกระเจียว นี่หน่อไม้บงบ้านเฮา
ขีดละ 50 บาทครับ
เอาหน่อไม้บงนะ ครับ เอาไปแกง งาม
กล้วยขายจังได๋จ๊ะ
บรรยากาศในตลาดพี่น้อง ตลาดอาหารบ้านเฮา บรรยากาศตลาดอาหาร ลาวบ้านเฮาพี่น้องอาหารอีสานเนาะ สิกว้างอยู่พี่น้องประมาณนี้เนาะตลาดเมืองใหม่มหาชัยเมืองใหม่พี่น้อง อาหารบ้านเฮา คือนายแมวเพิ่น ก็สิมีทุกอย่างพี่น้องอาหารบ้านเฮาเนาะผู้ใดอยากได้หยังสนใจหยังก็ เข้ามาเลาะเสือกหา เลือกหาเบิ่งได้พี่น้อง มหาชัยเมืองใหม่พี่น้อง กว้างอยู่เนาะ